สวัสดีครับ และนี่คือ Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับผม เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันรอบๆคันนะครับ ว่ามีอะไรยังไงกันบ้าง เริ่มแต่ไฟหน้าครับเป็นโปรเจคเตอร์หน้าตาแบบนี้ครับโคมใส กระจังหน้า สีดำตัดด้วยขอบคิ้วโครเมียมนะครับ ตัวไฟเลี้ยวด้านล่างมี ตัวนี้ชุดสเกิร์ตมาพร้อมแล้วนะครับผม นี่นะ เซ็นเซอร์รอบคันนะครับคันนี้ให้ดูในส่วนของเซ็นเซอร์ นี่ครับหน้าตา ตัวนี้ครับเดี๋ยวดูล้อยางกันสักนิดนึงครับ ตัวล้อ นี่นะตัวล้อดับได้เป็นล้อขอบสิบแปด นี่นะ ล้อขอบสิบแปดครับยางปี ยี่สิบเอ็ด ไป ถัดมาครับในส่วนของกระจกมองข้างเป็นพับไฟฟ้า และที่สำคัญนี่ตรงนี้จะมีกล้องด้วย ตัวนี้ครับกล้องรอบคันจริงๆ ถัดมาในส่วนของด้านหลังครับให้ดูในส่วนของด้านหลังนิดนึง มีสปอยเลอร์หลังนะครับผมเป็นคล้ายๆเหมือน ducktail นะครับรวมถึงไฟเบรกดวงที่สาม เซ็นเซอร์ครับ มาให้มาครบๆเลยครับสำหรับตัวเซ็นเซอร์ นี่ครับในส่วนของด้านหลังนะให้ดูกันเต็มๆสักนิดนึง ด้านหลัง เอ่อด้านล่างครับนี่เป็น diffuser นะด้านล่าง ไฟเบรกดวงที่สามมีข้างหลังเนี่ย จะเป็นไฟฟ้านะฝาท้ายเป็นไฟฟ้า เดี๋ยวลองเปิดให้ดูนิดนึง ด้านหลังฝาท้ายก็เป็นไฟฟ้านะผมก็เปิดปิดระวังกันนิดนึงแล้วกัน ตัวซอกเม็ดอาร์ค สวยๆครับ นี่ครับหน้าตาแบบนี้ ด้านหลังอะไรมีครบ นี่ครับข้างหลังไม่ค่อยมีรอยนะ ตัวปุ่มล็อกกับปุ่มปิด แล้วปิดไปเดี๋ยวเราไปดู ภายในกันต่อภายนอกครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับตัวนะเซ็นเซอร์กล้องอะไรรอบคันเลย มาเดี๋ยวเราไปดูกัน ต่อ มาครับในส่วนของภายใน ตัวนี้กุญแจเป็น keyless นะครับผมเป็น push start นะนี่ให้ดู ในส่วนของแผงประตูด้านข้างฝั่งคนขับก่อนนะครับผม ปุ่ม control ต่างๆเนาะเปิดปรับเอ่อเปิดปิดกระจกครับ รวมถึงนี่ครับ ลำโพงของ Bose นะครับ scuff plate มีมานะครับผม รวมถึงซอกต่างๆนี่สติ๊กเกอร์อะไรต่างๆอยู่ครบนะครับให้ดูภาพรวมภายในกันสักนิดหนึ่ง ภายในครับได้เป็นพวงมาลัย multifunction นี่นะและปุ่มเพียบ บอกเลย option ล้นๆเกียร์ออโต้นะครับผมพร้อมจอ นะครับด้านหน้าเดี๋ยวเราไปดูเข้าไปดูด้านในกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวเข้ามาดูในส่วนของด้านในกันสักนิดนึงครับเดี๋ยวจะลองสตาร์ทดูกัน ตัวนี้เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ เบนซินนะครับผม ด้านในครับเป็น นี่ครับเป็น push start นี่ครับผมนิ่มๆนะ คันนี้ครับเลขไมล์สามหมื่นเก้า เนี่ยเลขไมล์ตามนี้เลย ในส่วนของหน้าจอนี่ให้ดูกันก่อน ตัวนี้เขาจะเป็นกล้องรอบคัน นี่นะ เป็นกล้องทุกทิศทางเลยอันนี้กล้องด้านหน้า นี่ครับอ่ะเรามาเริ่มจากตรงในส่วนของพวงมาลัยเลยกันขออนุญาตเปิดเลนส์กล้องให้มันกว้างขึ้นนิดนึงครับ ตัวพวงมาลัยครับ multifunction ฝั่งนี้ครับ ตรงนี้จะเป็นเกี่ยวกับพวก cruise control นี่นะ อยู่ตรงนี้ รวมถึงนี่ครับ ตัวจับความเร็วแต่ใช้ในลักษณะของการจับระยะของรถคันข้างหน้า นี่นะ รักษาความเร็วให้อยู่ห่างจากรถข้างหน้า อย่างเช่นนี้ครับอ่ะกดให้ดู เนี่ยก็เลือกเอาห่างกันกี่ช่องคันอะไรก็ว่าไปนะครับ ปิด อันนี้เป็นตัว cruise ก็จะขึ้นเวลาวิ่งก็กดปรับความเร็วไปนะครับผมเราสังเกตดูครับตรงหน้าจออันนี้ไม่รู้จะมองเห็นไหมนี่นี่นี่ครับนี่เป็นตัวเลขนะ ตัวเลขดิจิตอลนะ มันจะมองไม่ค่อยชัดมันสว่าง อ่าโอ้ฟังก์ชันต่างๆครับค่อนข้างเยอะอ่ะเดี๋ยวลองมาดูกันนิดนึง ตรงนี้ครับ อ่ะจะให้ดู มันปุ่มมันเยอะมาก พวกระบบเอ่อแจ้งเตือนนะครับ รอบคัน อันนี้เป็นกล้องเนาะ ปุ่ม parking ที ซี เอส นะครับ iStop พวกนี้มีเพียบ รวมถึงตัวเบาะ ฝั่งคนขับจะเป็นไฟฟ้าครับ มี memory ให้ นี่นะอยู่ตรงด้านนี้ ด้านนี้เปิดฝาท้าย ตัวกล้องฮะเดี๋ยวลองกด กดตรงในส่วนของกล้องฮะ แล้วเดี๋ยวไปดูที่หน้าจอ นี่นะครับ นี่ฮะ ด้านหน้าฮะในด้านข้างนะฮะเนี่ยเราเปิดประตูเนี่ยด้านข้าง กล้องรอบทิศทางจริงๆครับ อ่านี่ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ถัดมาครับในส่วนของแอร์ตัวนี้เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับผมก็การใช้งานทั่วไปครับ ต่อมาเกียร์เป็นเกียร์ออโต้ ตัวนี้ครับเขาก็จะมีตัว controller ตรงนี้ครับเอาไว้ใช้ฟังก์ชันต่างๆ กดเข้าโหมดกดเข้าอะไรก็เอาไว้ฟังเพลงดูหนังอะไรก็ว่าไปนะครับผมมันก็เป็น controller ให้เล่นนะอันนี้ใครสาวกมาด้าก็จะรู้กันอยู่แล้ว โหมดครับโหมดสปอร์ตตัวนี้กดขึ้นมันก็จะขึ้นที่หน้าจอ นี่นะมันก็จะโชว์ที่หน้าจอ อย่างนี้ เบรกมือไฟฟ้า auto auto hold นะครับ ตัวนี้ก็เอาไว้เวลาเบรกนะติดไฟแดงอะไรเงี้ยครับ มันก็จะคาเบรกไว้ให้ ถัดมาด้านบนครับดูสักนิดหนึ่งในตัวของกระจกต่างๆครับ ที่เก็บแว่นอันนี้ ไฟนะฮะ โอ เคก็จะประมาณนี้ครับ ตัวนี้เป็นในส่วนของซันรูฟนะครับผมอ่ะตัวนี้ครับจะมีซันรูฟด้วย สไลด์เปิดปิดปกตินะครับ ยกได้ อ่ะนี่ครับก็จะประมาณนี้ครับว่ายก โอเค ถัดมาครับภายในครับเป็นเบาะหนัง ค่อนข้างกว้างนะครับเดี๋ยวให้ดูมุมกว้างสักนิดนึง นี่ครับ เบาะหนังครับค่อนข้างเรียบร้อยครับ กว้างๆนะ ผ้าหลังคาครับขาวๆ ไม่มีร่องรอย สำหรับเจ้า ซี เอ็กซ์ สามสิบ ตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวไปดูในส่วนของ ห้องเครื่องห้องเครื่องกันสักนิดไหม อ่ะเดี๋ยวไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะครับเดี๋ยวแป๊บนึง อันนี้ให้ดูภายในน่าจะครบแล้วแหละฟังก์ชันประมาณนี้ครับตัวนี้ก็เป็นมัลติฟังก์ชัน ทั่วไปนะ นี่ครับ เนี่ยพวกปุ่มต่างๆช่องต่างๆก็อยู่ตรงนี้ เก็บของตัวนี้มีคู่มือนะครับผม ปุ๊บอยู่ในนี้ เอกสารตรวจรถอ่ะอันนี้มันตรวจมาแล้วนะ อันนี้มีตรวจมาได้ A นะครับผม ตัวนี้อ่ะ ซี เอ็กซ์ สามสิบ เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันว่ายังไงบ้างก็เดี๋ยวมาสรุปกันในรถนะเดี๋ยวแป๊บนึงขอเปิดห้องเครื่องนิดนึง มาดูต่อในส่วนของห้องเครื่องครับผมอันนี้เป็นเครื่องเบนซิน สองจุดศูนย์ นี่ครับเปิดให้ดู เครื่องเดินนิ่งๆครับเรียบร้อย ไอ้ที่จะเป็นท่อนี่นะ แอร์ฉ่ำนะครับผมหัวโช้คอะไรต่างๆเรียบร้อยสวยงาม ตัวฝา น็อตสวยๆนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้ครับในส่วนของ Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ เรามาเข้ามาข้างในดีกว่าข้างนอก เสียงค่อนข้างดังนิดนึง นี่ครับก็ให้ดูในส่วนของภายในกันไป ทีนี้ครับมาพูดถึง ในส่วนของราคา อยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับผมราคานี้ ราคานี้รวมถึงการส่งฟรีทั่วประเทศนะครับผมของเรามีบริการสไลด์ส่งฟรีทั่วประเทศด้วย นะครับลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ห้า สี่ หก สอง แปด เจ็ด ศูนย์ เจี๊ยบนะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณสำหรับการรับชมและการติดตามนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยครับโอกาสหน้าจะมีรถอะไรมาให้รับชมกัน ก็ติดตามกันดูต่อไปสำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ